สวัสดีครับผมนายวรรณาจันทร์หอม
ผมจะมา
รองประธานกลุ่มคลัสเตอร์
ปีที่แล้วผมมา ก็ผมขากลับมาผมฝนตกนะปี
ข้าวศรีสะเกษ
ผมกลับผมตก
ครับผม การเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
นั่นน่ะ
คิดว่า
ดึงน้ำแล้วก็
เกษตรกรจะมี
ปรากฏว่าเราถามลึกๆถ้าไปปุ๊บเราก็หมดอารมณ์
ความคิดเพิ่มขึ้น จากการที่ได้รับความรู้
อารมณ์อารมณ์
จาก
ไกล
อาจารย์ที่มาให้ความรู้
มีท่อ มีท่อ
คิดว่าต่อไปเกษตรกรจะมีการพัฒนาตัวเองเพิ่มผลผลิต
ค่าไฟไม่คุ้ม ไม่สัมพันธ์กัน
เกิดขึ้นให้จงได้ครับ และขอบคุณ
เขาเขาไม่ได้
สสว และคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัย
มันผ่านน้ำ
ธัญบุรีที่ได้ให้มาความรู้ในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย อย่างสูงมากเพราะว่าถ้าหากว่าพี่น้อง
แท้งไม่ได้
ได้รับความรู้จากท่าน จากคณะอาจารย์ที่มาสอนในครั้งนี้คิดว่าพี่น้องจะเอาไปพัฒนาเพิ่มศักยภาพ กับตัวเองและ
ประปา
กลุ่มให้ดีมากขึ้นครับ
ประปา